ไม่ไปโรงเรียนหรอแสิรอสิบสองแล้วก็จำนวนถัดไปคืออะไรสุธีจำนวนต่อไปเป็นอะไรครับก็เห็นใจคองแกนะ มันไม่ใช่บ้านนั่นดีเด็กจะเอาสมาธิที่ไหนไปเรียนนะเห็นลูกบอกว่าบางทีอ่ะก็ให้เด็กคอยนั่งเฝ้าด้วยนะนะดูแลแม่ครูให้เอาแม่มาทุกวันแบบเนี้ยสงสารเด็กจริงๆอ่ะหากคนดูแลเป็นเรื่องเวลาอะน่าจะดีกว่าเนี่ยผมก่นมาคิดอยู่ว่าผมจะลูกเรียนที่อื่นมาดีลูกมดีครูประจัก ผมขอคุยด้วยหน่อยครับแม่ครูครับผมกลับก่อนนะครับครับสวัสดีครับผู้ปกครองพูดกันมาเยอะผมว่าครูประจักษ์ต้องคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังได้ละครับผมพอจะหาคนดูแลแม่ครูได้นะ ขอบคุณนะครับพ่ออแต่แม่ของผมผมไม่คนอื่นดูแลแทนไม่ได้เอาเป็นว่าแม่สักครู่นะครับแม่แม่แม่ ผมจะขับรถให้แม่นั่งเป็นอะไรแม่จอดอะไรลูก ที่ผมนัดผู้ปกครองมาวันนี้ก็ได้เรื่องที่หลายท่านร้องเรียนกันมานมั่นคือเรื่องครูประจักษ์แม่แม่แม่ของครูประจักษ์ alcohol, <ถ whale. S 1> เป็นโรคสมองเสื่อมและการที่แกพาแม่มาโรงเรียนด้วย ก็าอาจจะสร้างความระบากใจให้กับหลาย,ลายๆท่าน,านครูประจบอกผมว่าแกมีแม่อยู่คนเดียวและแม่แกก็มีแกคนเดียวที่ผ่านมามีหลายโรงเรียนต้องการครูประจำไปสอนแต่แกก็ปฏิเสธ เราอยากอยู่ใกล้แม่ครูประจักษ์มักพูดเสมอว่าแม่คือผู้ให้ชีวิตเอาละครับเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปกป้องคนที่เรารักถ้าท่านใดในห้องนี้ เห็นว่าครูประจักษ์ไม่มีความเหมาะสมกับการเป็นครูที่นี่ขอให้ไปลงรายชื่อกันนะครับแม่แม่ ไม่ไปโรงเรียนหรอ